ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจท่องเที่ยว ที่มองหาโอกาสในการเข้าถึงบริการท่องเที่ยว ที่พร้อมต่อยอดธุรกิจของคุณเพื่อกระตุ้นยอดขาย ตอบโจทย์ด้วยแพลตฟอร์ม ThailandCONNEX เปิดประสบการณ์ใหม่บนแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ออกแบบมาเพื่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ThailandCONNEX โดย depa และ Travisco Tech ร่วมพัฒนาขึ้น เพื่อพลิกโฉมท่องเที่ยวให้ง่าย และสนุกยิ่งกว่าเดิม พบกับเครื่องมือดิจิทัลที่ช่วยในการสร้างฐานลูกค้า เพิ่มความจงรักภักดี พร้อมเชื่อมต่อพันธมิตรทางธุรกิจ กลายเป็นเรื่องง่าย รองรับการพัฒนาธุรกิจในอนาคต ด้วยคลังข้อมูลการท่องเที่ยวเชิงลึกที่ช่วยปลดล็อกศักยภาพการเติบโตของธุรกิจ สะดวกในการเข้าถึงตัวแทนการท่องเที่ยว ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ทั่วโลก และเข้าถึงทุกบริการด้านการท่องเที่ยวไทย
จำไว้เลยนะครับว่านี่จะเป็นแอปพลิเคชันสำคัญในการท่องเที่ยวของเรานะครับที่จะผลักดันให้ทุกธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะทั้งโรงแรมการเดินทางต่างๆเอเจนซี่ไกด์ต่างๆเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในระบบนะครับสามารถเชื่อมโยงกันและทำธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นมีกำไรมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญต้องส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับธุรกิจทุกๆภาคส่วนให้เต็มที่ครับ
ผู้ประกอบการที่เป็นรายย่อยในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรืออุตสาหกรรมต่อเนื่องเนี่ยสามารถใช้แพลตฟอร์มนี้ในการลดต้นทุน สามารถทำให้เกิดการทำ business matching เกิดการทำงานการเชื่อมโยงทั้งในเชิงของ supply chain และก็เชิงของ value chain ได้ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ยกตัวอย่างเช่น โรงแรมสามารถเชื่อมโยงกับโลจิสติกหรือแม้แต่เชื่อมโยงกับร้านอาหารได้เป็นต้น การทำงานแบบนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงจาก product service ที่อยู่ในระบบเดิมที่เรียกว่า indigenous sector สู่อุตสาหกรรมใหม่ที่เรียกว่า new value chain และ supply chain บนแพลตฟอร์มดิจิทัลครั้งแรกของประเทศไทยครับ
พร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เพื่อยกระดับทักษะดิจิทัลของคุณ รับการทำธุรกิจยุคใหม่ กิจกรรม campaign marketing ยกทัพผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวไทย ร่วมแชร์แนวคิด พิชิตธุรกิจด้วยการตลาด กิจกรรม ซี อี โอ Networking ขยายเครือข่าย Travel Agency ทั้งไทยและต่างประเทศ ขยายตลาดสร้างโอกาสใหม่ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดด้วยเครือข่ายอินฟลูเอนเซอร์ทั้งในและต่างประเทศ กระตุ้นยอดขายผ่าน content creator กับงาน Digital Tourism Fair และพลาดไม่ได้ในกิจกรรม Business Matching กับผู้ให้บริการดิจิทัลกว่า ห้าสิบ ราย ใน ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศ มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มที่กว้างขึ้นให้กับนักท่องเที่ยว และร่วมเสริมสร้างศักยภาพให้แก่ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวไทย ให้พร้อมก้าวสู่ระบบเศรษฐกิจดิจิทัลที่มั่นคงต่อไป ThailandCONNEX พร้อมแล้วที่จะช่วยคุณเปลี่ยนประสบการณ์การทำธุรกิจท่องเที่ยว ที่สามารถออกแบบได้ลึกยิ่งกว่าเดิม และง่ายขึ้นแค่ปลายนิ้ว ThailandCONNEX.